เราย้อนกลับไปดูภาพบรรยากาศตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะที่มีการเริ่มพิธีการเคลื่อนสรีระสังขารของพระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ โดยช่วงบ่ายเนี่ยนะคะก็มีกำลังทหารจากมณฑลทหารบกที่ 23 นะคะได้ยกหีบออกจากห้องเก็บสรีระสังขารจากนั้นก็ยกหีบศพมาวางใส่รถเข็นนะคะ และก็มีนักศึกษาแพทย์ก็ช่วยกันเข็นรถมายังลิฟต์เพื่อที่จะลงมายังชั้นหนึ่งของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลศรีนครินทร์โดยหน้าขบวนนะคะก็จะเป็นรูปของหลวงพ่อคูณพัดยศและก็เครื่องอัฐบริขารซึ่งก็จะมีคณาจารย์จากคณะแพทยศาสตร์นั้นเป็นผู้เชิญและก็มาขึ้นรถคันที่1ซึ่งก็จะเป็นรถ6ล้อเปิดประทุนนะคะจากนั้นนะคะก็มีการเคลื่อนสรีระสังขารมายังรถบุษบกโบราณหมายเลขทะเบียน4นหนู1777กรุงเทพมหานครซึ่งก็เป็นรถที่มาจากวัดไตรมิตรและรถบุษบกโบราณคันนี้นะคะที่มีชื่อว่ารถเทพนมก็ได้นำมาใช้เป็นรถสำหรับเคลื่อนสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณ โดยรถคันนี้นะคะก็จะมีอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 23 นำเคลื่อนขบวนค่ะ
ขบวน รถคันแรก
จากนั้นนะคะขบวนก็ได้เคลื่อนออกจากหน้าคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลศรีนครินทร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะออกมาตามถนนมิตรภาพแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าถนนกัลปพฤกษ์เลี้ยวซ้ายผ่านหน้ากองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นแล้วก็เลี้ยวเข้าสู่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่นรวมระยะทาง 3.2 กิโลเมตรนะคะเมื่อเข้ามาถึงประตูทางเข้าศูนย์ประชุมเนี่ยนะคะก็จะมีพระสงฆ์รอทำพิธีอัญเชิญสรีระสังขารมายังภายในหอประชุมค่ะซึ่งตลอดเส้นทางที่มีการเคลื่อนขบวนมาตั้งแต่ด้านหน้าของคณะแพทยศาสตร์มาจนถึงตามท้องถนนแล้วก็มายังศูนย์ประชุมแห่งนี้นะคะก็จะมีทั้งบุคลากรทางการแพทย์ ศิษยานุศิษย์และก็ประชาชนจำนวนมากนะคะที่มาร่วมรอรับส่งสรีระสังขารและก็มากราบไหว้สรีระสังขารของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธในครั้งนี้นะคะ และก็ตลอดเส้นทางเนี่ยนะคะก็ยังมีการ โปรย ดอกคูณด้วยนะคะซึ่งการโปรยในครั้งนี้นะคะก็เริ่มโปรยตั้งแต่บริเวณด้านหน้าของคณะแพทยศาสตร์นะคะเรื่อยมาเป็นการโยนเหรียญโปรยแบบพิเศษที่เรียกว่าดอกคูณบุญนะคะเป็นเหรียญบาทแล้วก็ห่อด้วยกระดาษสาสีเหลือง เป็นลักษณะของดอกคูณบุญรวมไปถึงมีการทั้งใช้ริบบิ้นห่อแล้วก็มีการทำเป็นรูปต่างๆนะคะที่จะใช้โปรยในครั้งนี้ซึ่งก็ได้จัดเตรียมไว้ทั้งหมด 30,000 เหรียญก็มีประชาชนนั้นก็มาร่วมเก็บไว้เพื่อที่จะนำไปบูชาตลอดเส้นทางค่ะและประชาชนที่เดินทางมาในวันนี้นะคะมาจากหลายจังหวัดไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ในภาคอีสานรวมไปถึงกรุงเทพมหานครนะคะต่างก็พร้อมใจกันมาเพื่อที่จะ รับส่งร่างของ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธในครั้งนี้นะคะแล้วก็ทุกคนนั้นมีความตั้งใจที่จะเดินทางมารวมไปถึงได้มีความเชื่อแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธด้วยค่ะเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงกันค่ะ
ได้บุญฝึก อยากได้บุญมาก เพราะว่าท่านเป็นพระท่านผู้ใหญ่ ท่านเป็นพระผู้สำเร็จแล้ว ท่านเนี่ยก็ถึงมาต้อนรับท่านมารับท่าน มาส่งท่าน ก็อธิษฐานขอให้ ครอบครัว ของผม มีแต่ความสุขความเจริญ และก็ฝาก โรคภัยไข้เจ็บในตัวผม ให้หลวงพ่อคูณเอาไปทิ้งด้วย <laughs> ท่านก็บอกให้ทำความดี นั่นแหละ ให้ทำความดีทำกุศลทำบุญ กับทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่าน ได้สั่งสอนมีแต่สิ่งดีๆ นั่นแหละทุกคนเลยเคารพนับถือ ปฏิบัติตามท่าน ก็ได้ผลดี
ตั้งใจมารับหลวงปู่จริงๆครับเพราะว่า ติด เป็นลูกศิษย์ท่านมาตั้งแต่28จนป่านนี้แหละครับท่านหมดบุญก็มาส่งวันนี้ก็มารับหลวงปู่ส่ง สวรรคาลัยอีกครั้งนึงครับตื่นเต้นมากครับ หัวใจนี่ดีทั้งดีใจทั้งคิดเห็นตอนสภาพท่านเป็นยังสังขารยังดีอยู่เนาะ นั่นแหละครับ ให้ทำดีอย่าไปทำชั่ว ท่านสอนว่าอย่างนี้ขับรถก็อย่าไปประมาท ทำตามคำสอนขับรถมา40 กว่าปีไม่เป็นไรเลย ตั้งแต่มีเหรียญหลวงปู่เสาห้าติดคอเลยครับ คิดว่าจะสอนแบบหลวงปู่ว่าเนี่ยแหละครับให้เป็นคนดี
และในเวลา 17 นาฬิกานะคะก็จะมีการทำพิธีขอขมาครูใหญ่โดยคณะแพทยศาสตร์ ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะที่จะทำพิธีนี้นะคะซึ่งร่างที่จะทำพิธีขอขมาครูใหญ่นั้นมีทั้งหมด 647 ร่างแต่ว่าเป็นร่างจริงทั้งหมด 143 ร่างนะคะแล้วก็หากรวมสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณด้วยนะคะก็จะเป็นทั้งหมด 144 ร่างด้วยกันค่ะและก็ในเวลา 19 นาฬิกาก็จะมีพิธีสวดพระอภิธรรมนะคะซึ่งก็จะเปิดให้ประชาชนวางดอกไม้จันทร์ได้บริเวณ 2 จุดด้วยกันนะคะก็จะเป็นบริเวณฝั่งประตูทางเข้าบริเวณด้านนี้นะคะฝั่งทางเข้าทิศเหนือและทิศใต้นะคะจะเปิดให้วางดอกไม้จันทร์วันนี้เวลา 19 นาฬิกาไปจนถึงเวลา 22 นาฬิกาค่ะ
ขอบคุณคุณอโนไทยนะครับนี่เป็นบรรยากาศที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกนะครับจะเห็นว่าประชาชนเนี่ยหลั่งไหลมาอย่างต่อเนื่องนะครับส่วนหนึ่งก็ศรัทธาในองค์หลวงพ่อคูณมาอย่างยาวนานเพราะว่าท่านได้เป็นพระนักพัฒนานะทำให้ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาเนี่ยเป็นที่รู้จักแล้วก็ยังสั่งสอนเหล่าศิษยานุศิษย์เกี่ยวกับเรื่องการทำความดีนะครับไม่เห็นแก่ตัวรวมถึงหลายคนก็จะจำสำเนียงท่านดีเวลาที่ท่านพูดจะใช้คำว่ากูมึง
ครับ อืม
คือพูดจากใจ
ครับ
สอนจากใจเลยนะให้ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเขาเข้าใจธรรมะอย่างแท้จริงครับ นี่คือพิธีนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าซึ่งหลังจากที่ โลงที่มีสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณตั้งอยู่ในศูนย์การประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกแล้วนะครับก็จะมีการสวดพระอภิธรรมตั้งแต่ค่ำคืนนี้ยาวจนถึง 28 มกราคมหลังจากนั้นวันที่ 29 มกราคมครับก็จะเป็นพิธีทอดผ้าบังสุกุลแล้วก็มีการชาปนะ ไปที่ชาปนสถานชั่วคราวนะครับหลังจากนั้นก็จะเผา จริงช่วงเวลาประมาณ 4 ทุ่ม 15 ของวันที่ 29 มกราคมและ 30 มกราคมจะเดินทางไปลอยอังคารและอัฐิที่แม่น้ำโขงจังหวัดหนองคาย ซึ่งในวันนี้นะครับทางทีมข่าวเนชั่นทีวีเราได้จัดทำรายงานพิเศษนะครับให้ทุกท่านได้ติดตามประวัติของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธที่ได้รับขนานนามว่าเป็นเกจิดังแห่งที่ราบสูงติดตามจากรายงานครับ
หลวงพ่อคูณเกิดเมื่อวันที่ 4 ตุลาคม ปีพ.ศ. 2466 ที่บ้านไร่ ตำบลกุดพิมาน อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา ในครอบครัวของชาวไร่ชาวนา บิดาชื่อนายบุญ ฉัตรพลกลัง มารดาคือนางทองขาวฉัตรพลกลัง มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน 3 คน ชีวิตในวัยเด็ก 3 พี่น้องต้องในความอุปการะของน้าสาว เพราะบิดามารดาเสียชีวิตตั้งแต่ลูกยังเด็ก วัยเยาว์หลวงพ่อคูณเรียนหนังสือกับพระอาจารย์ฉายและพระอาจารย์หนทั้งภาษาไทยและภาษาขอม สอนวิชาคาถาอาคม ต่อมาอุปสมบทณวัดถนนหักใหญ่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา ได้รับฉายาว่าปริสุทธโธ โดยฝากตัวเป็นศิษย์หลวงพ่อแดงวัดบ้านหนองโพ ตำบลสำนักตะเคอ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นพระนักปฏิบัติทางด้านคันธธุระและวิปัสสนาธุระ ก่อนที่หลวงพ่อแดงจะพาไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อคง พุทธสโร และออกธุดงค์จาริกฝึกปฏิบัติธรรมไปถึงที่ลาวและกัมพูชา ก่อนกลับมาบ้านเกิดที่บ้านไร่ หลวงพ่อคูณเป็นเกจิดังที่ถูกเรียกขานว่าเทพเจ้าแห่งที่ราบสูง เป็นที่เคารพศรัทธาทั้งในเมืองไทยและหลายประเทศชื่อหลวงพ่อคูณเป็นที่รู้จักในวงกว้าง เมื่อคราวโรงแรมโรยัลพลาซ่ากลางเมืองโคราชถล่มในปีพ.ศ. 2536 หญิงสาวรายหนึ่งที่ถูกคานซีเมนต์หักทับร่างกายท่อนล่าง ก่อนที่จะได้รับการช่วยชีวิตออกมา ได้ให้สัมภาษณ์ตอนหนึ่งว่า เมื่อเธอสิ้นหวังเห็นหลวงพ่อคูณมาหาและได้กราบท่านก็รอดชีวิต ที่สำคัญเธอห้อยพระหลวงพ่อคูณ สิ่งนี้สร้างกระแสไปทั่วประเทศ ทำให้ผู้คนหลั่งไหลมายังวัดบ้านไร่ เพื่อหาวัตถุมงคล ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อคูณที่ทำออกมาหลายรุ่น รวมถึงท่านั่งยองๆและท่าสูบยา ซึ่งหลวงพ่อคูณให้เหตุผลว่าเป็นท่าที่สบายที่สุด และเป็นลักษณะของคนเตรียมพร้อมที่จะลุกเดินไปไหนมาไหนได้ทันที แต่สิ่งที่หลวงพ่อคูณบอกกับลูกศิษย์และผู้ศรัทธาก็คือเมื่อมีวัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณติดตัวให้ภาวนาพุทโธทำจิตให้แน่วแน่ละเว้นถ้อยคำด่าทอไม่ผิดสามีภรรยาผู้อื่นเพราะหากมีใจอยู่กับพุทโธแล้วหลวงพ่อคูณบอกว่านั่นหมายถึงใจมีสมาธิจะช่วยปกป้องคุ้มครองได้ดียิ่งกว่ามีวัตถุมงคลใดๆในโลก หลวงพ่อคูณเป็นคนยากจนมาโดยกำเนิดจึงเป็นคนเรียบง่ายและต้องการช่วยเหลือคนจัดสร้างโรงพยาบาลและโรงเรียนหลายแห่ง ไม่นับการบริจาคเพื่อสาธารณประโยชน์ต่างๆจนกระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิตเมื่อหลวงพ่อคูณทำพินัยกรรมเมื่อปีพ.ศ. 2543 ขออุทิศร่างกายให้แก่มหาวิทยาลัยขอนแก่นหลังมรณภาพเพื่อให้ภาควิชากายวิภาคศาสตร์คณะแพทยศาสตร์นำไปศึกษาค้นคว้า
กูก็มานึกดูว่า อยากจะสร้างบารมีในเรื่องบริจาคศพดีกว่าไปเผาทิ้ง ให้เขาเอาไปเป็นทานไปเป็นครูเขา เขาจะได้เอาไว้ พิจารณา หาเหตุผล กู บริจาคไปนะพวกมึงก็ควรจะโมทนาสาธุการกับกูทำบุญร่วมกับกูไปเถอะลูกหลานเอ้ย ของอะไรทุกอย่าง เกิดมาแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดามันไม่เที่ยงแท้แน่นอนดอกหมู่พวกเพื่อนฝูง ญาติมิตรสหาย เมื่อเวลาดับจิต หรือว่าหมดลมหายใจเข้าออกแล้ว เขาก็ไปส่งได้แค่เมรุเท่านั้นแหละเนอะต่อไปเขาก็ไปส่งไม่ได้เดี๋ยวจะไปสู่สุคติ หรือทุกขติตัวของตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ จะ บุญทานการกุศลที่เราได้สร้างได้ทำนี่แหละจะประคับประคองเราไป
ส่วนพิธีกรรมทางศาสนาให้คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นทำพิธีสวดพระอภิธรรมศพที่คณะแพทยศาสตร์เป็นเวลา7วันส่วนพิธีบำเพ็ญกุศลเมื่อสิ้นสุดการศึกษาค้นคว้าก็ให้ทำอย่างเรียบง่ายละเว้นการสมโภชใดๆและขอห้ามพระราชทานเพลิงศพหรือพระราชพิธีอื่นเป็นกรณีพิเศษเป็นการเฉพาะ ส่วนอัฐิเถ้าถ่านและเศษอังคารให้นำไปลอยที่แม่น้ำโขง
เวลากูตายแล้วก็พากันมารดน้ำก็ดีคนไหนอยู่ไกลก็ไม่ต้องมาหรอกลำบากลูกหลานเลยมารดได้มาร้องตามกูได้กูก็ไม่มีโอกาสที่จะฟื้นขึ้นมาคุยกับพวกมึงดอก ให้พวกมึงสร้างคุณงามความดีเอาอย่างกูนี่เนื้อ ทำไม่ได้ก็ให้พยายามรักษาศีลห้าศีลแปดไปเถอะ เพื่อนั่นแหละจะได้เป็นพาหนะขับขี่ไปในทางธุรกันดาร